ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง สองพฤษภาคมโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นบนแบบสองตัว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันหก เจ็ด หกกับเจ็ด ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวให้พิจารณาหกกับเจ็ดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ก็แนวทางสองตัว สองตัวเหนือ กลับตัวด้วยนะท่านผู้ชมอดีตก็สรุปแล้วผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปันหกแปด หกเก้า หกศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ แบ่งปันเก้าชุด แบ่งปันเก้าชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมย่าโมออกศึก ชุดสรุปล่าง หนึ่งหกแปดเก้า หนึ่งหกแปดเก้านะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา หนึ่งหก แปดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้นักรบอิสระ แบ่งปันแนวทาง ดับโบนเด่นโบน ก็แบ่งปันอดีตสรุปแล้วดับผ่าน เด่นก็ผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปันดับห้า เด่นเก้ากับสี่นะเด่นเก้ากับสี่ เด่นเก้ากับสี่ ก็เป็นแนวทาง สามสูตรนะท่านดับ หนึ่งสูตรเด่นสองสูตรนะเด่นเก้ากับสี่นะดับห้านะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผมท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ต้อย เบ่งปัน หลักร้อยแบบสามตัวท่านผู้ชม หกเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ดนะ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาหกเก้าเจ็ด ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเก้าเจ็ด สามตัว ต่อไปครับผมใบนี้สอนอโบนสิบหน่วยโบน แบ่งปันศูนย์สามอดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์สาม ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยวิ่ง แบบสี่ตัวอดีตที่แล้วหลุดไปนะอดีตที่แล้วหลุดนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมศูนย์สามห้าหก ศูนย์สามห้าหก แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่ตัวให้พิจารณา ศูนย์สามห้าหก ต่อไปครับใบนี้สิบล่างตัวเดียว เบ่งปันเก้าตัวเดียว เบ่งปันเก้า อดีตก็ผ่านนะอดีต ก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ดับสิบหน่วยดับเต็มสิบหน่วยนะ ดับเต็มสิบหน่วย ก็ แบ่งปันดับเต็มสี่เต็มเก้าดับเต็มสี่เต็มเก้านะ ดับเต็มสี่เต็มเก้า ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ในทันที่แล้วดับเต็มสี่แล้วก็เต็มสาม ต่อไปครับผมใบนี้คู่ต้นบน เมติดและก็มัส เด่นบนจับ คู่จับชุด สามศูนย์ สามสอง ห้าศูนย์ ห้าสอง ส่วนแนวทางสามตัวหนึ่งสามศูนย์ หกสามศูนย์นะก็ไล่ไปนะท่านผู้ชม ก็คลิปหน้าจอได้เนาะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม สิบล่าง แบบสี่ตัว ตัวที่สิบล่างชน บางครั้งก็ชนน้อยตัวบางครั้งก็ชนหลายตัวแนวทางใหม่นี้ชนศูนย์ สี่ ห้า หก ศูนย์ สี่ ห้า หกนะ ชนสี่ตัวให้พิจารณา แนวทางที่แล้วก็ผ่าน ต่อไปครับผมทองก้อนเพชรสุพรรณเด่นล่างสามสูตร สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองสูตรที่สาม สูตรที่หนึ่ง หนึ่งห้าแปด สูตรที่สอง เก้าสามห้าสูตรที่สาม สามแปดศูนย์ สามสูตรนะท่านชูน ชูนสามชูนแปดนะ ชูนสามชูนแปด แล้วก็ชูนห้าด้วยนะ สามแปดห้า ตัวต่างก็คือหนึ่งเก้าศูนย์นะหนึ่งเก้าศูนย์ ชูนแค่สองศูนย์นะสามห้าแปด ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทัน วิ่งสองตัว สามหก สามหกนะวิ่งล่างสมพร อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับกลมกนุษเด่นล่าง สี่ห้าเจ็ดแปด เดี๋ยวทันที่แล้วเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งพันแปด เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ห้าเจ็ดแปดสี่ตัวนะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้สิบบนสองสูตรนะสิบบนสองสูตร ก็แบ่งปันอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสาม ต่อไปครับผมใบนี้สองตัวล่าง สองตัวล่างแบ่งปันสามเก้า สามเก้านะ ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามเก้า สามเก้า ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางเด่นล่างนะ อดีตที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันห้าศูนย์ แบ่งปันห้าศูนย์นะ แนวทางที่แล้วหลุดไป ต่อไปครับผมใบนี้ก็ แบ่งปันคู่สองตัว คู่สองตัว ด้วยแต้ม สามสองหกหนึ่ง เจ็ดสองแปดหนึ่งแปดห้า แบ่งปันแค่ห้าชุด ให้พิจารณา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม